วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายปิติ ดิษทัต เลขานุการ คณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือกนง.แถลงผลการประชุม กนง.ระบุว่า คณะกรรมการมีมติ ห้าต่อ สอง เสียง ให้คงอัตราดอกเบี้ย นโยบายที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดย สอง เสียงเห็นควรให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ โดยนายปิติกล่าวว่า เศรษฐกิจในไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีแนวโน้มขยายตัวชะลอลงจากภาคการส่งออกและการผลิต เนื่องจากอุปสงค์โลกและเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวช้ารวมถึงปัจจัยเชิงโครงสร้างกระทบการขยายตัวของการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวมากกว่าที่ประเมินไว้ แต่อุปสงค์ในประเทศยังขยายตัวต่อต่อเนื่อง และเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจ และอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำ โดยมีแนวโน้มทยอยเพิ่มขึ้นเข้าสู่กรอบเป้าหมายช้ากว่าที่ประเมินไว้ค่ะ